ข้อ สิบเอ็ด นะครับ x กำลังสองบวก x ลบ สี่สิบสอง นะครับ พจน์กลางของเราคือเลขหนึ่งนะครับ พจน์หลังของเราคือลบ สี่สิบสอง เราจะมาแยกเลขออกมานะครับ ว่าเลขอะไรคูณกันได้ สี่สิบสอง มี หนึ่ง กับ สี่สิบสอง อ่า สอง กับ สอง ยี่สิบเอ็ด สอง สองเป็นสี่ สอง หนึ่งเป็นสองนะครับ สาม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สี่ สิบสองนะครับ สี่ไม่ได้นะครับ ห้าไม่ได้ หก กับ เจ็ด นะครับ อ่ะหมดแล้วต่อไปเจ็ดมันก็จะวนกลับมาที่เดิม ที่น่าจะได้เลขหนึ่งก็น่าจะเป็นหกกับเจ็ดนะครับกับเจ็ด ลบหกกับเจ็ดนะครับลบหกคูณเจ็ดได้ ลบสี่สิบสองลบหกบวกเจ็ดได้ หนึ่งนะครับ ก็จะเขียนคำตอบเป็น x ลบหกนะครับ กับ x บวกเจ็ด ลบหกบวกเจ็ด ได้หนึ่งลบหกคูณเจ็ดได้ลบสี่สิบสองนะครับเป็นคำตอบของข้อสิบเอ็ดนะครับ